สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงเกงยีนลีวาย 501 XX นะครับแล้วก็ลูกค้าบอกว่าต้องการแก้ทรงนะครับแล้วก็อยากมาแก้อยู่นานแล้วตรงพร้อมก็เลยมาที่ร้านนะครับช่างหนึ่งก็จัดให้นะครับคือช่างหนึ่งมาเช็คไซส์ดูแล้วมีปัญหาตรงที่เป้ายานมากๆนะครับตัวนี้จะเป็นลีวาย 501 XX มันขามันจะบิดมาตั้งแต่กำเนิดนะคือเหมือนกับมันพิ้วอ่ะมันบิดเข้ามาอย่างเงี้ยก็บอกไม่ถูกก็คือดีไซน์มาอย่างนั้นอ่ะแต่ช่างหนึ่งจะทำยังไงให้ลูกค้าสวมใส่ได้เวลาเก็บเข้าแล้วขามันจะบิดน้อยลงนั่นเองนะแต่ข้อสำคัญก็คือปลายขามันจะ9นิ้วอ่ะแต่ลูกค้าประมาณต้องการปลายขาประมาณ7นิ้วเกือบ8นิ้วอ่ะ แล้วก็คิดดูถ้าเกิดเราเก็บแบบปกติ standard มันไม่โอเคนะช่างหนึ่งก็เลยต้องมาคำนวณเนื้อผ้าใหม่นะครับแล้วก็ไล่ทรงให้ใหม่หมดเลยครับล้มตะเข็บด้านในครับตัดเป้าขึ้นประมาณ3 นิ้วกว่าประมาณนั้นนะครับแล้วก็จัดให้ครับก็อย่างที่เห็นที่ช่างหนึ่งก็ลุยงานอย่างที่เห็นลูกค้ามารับของเรียบร้อยครับช่างหนึ่งล้มตะเข็บให้ด้วยแล้วก็ตัดต่อปลายขาให้ด้วยช่างหนึ่ง อยากให้ลูกค้าใส่หล่อๆก็เลยแนะนำให้ตัดต่อปลายขาถึงแม้ปลายขามันจะมีการผุมันพังนะช่างหนึ่งซ่อมให้นิดหน่อยด้วยนะครับไม่ได้คิดเพิ่มเติมอะไรนะครับก็อยากให้ลูกค้าใส่แล้วหล่อไงจัดไปนะครับขอบคุณมากครับที่ไว้วางใจช่างหนึ่งแล้วก็เข้ามาใช้บริการสวัสดีครับติดตามชมคลิปใหม่คลิปหน้าครับว่ามีรีวิวอะไรอีกนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย